สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีอัปเดต Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ สามารถทำได้เองนะครับ โดยการอัปเดตนะครับ แรกเราเข้าที่ Google นะครับ แล้วโหลดไฟล์ install ไฟล์อัปเดต Windows สิบเอ็ด นะครับ พิมพ์คำว่า Win สิบเอ็ด ดาวน์โหลดก็ได้ครับ เราจะเลือกตรงดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด จากเว็บไซต์ Microsoft นะฮะ กดเข้าไปครับ นะฮะ ดาวน์โหลด Win สิบเอ็ด นะฮะ เราจะเลือกไฟล์ที่อยู่ข้างบนนะครับ มันจะเป็นไฟล์อัปเดต ไฟล์ install อัปเดตจาก Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด นะ ส่วนตัวข้างล่างมันจะเป็นแบบดาวน์โหลดใส่แฟลชไดรฟ์หรือ ดี วี ดี นะครับ เพื่อเหมือนการลง Windows ใหม่นะครับ เราเลือกข้างบนครับ กดเข้าไปครับ นะฮะ ดาวน์โหลดแป๊บเดียวครับ ตัวนี้ปิดออกได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ ผมจะปิดออกนะฮะ จะเข้าที่ This พี ซี ครับ ไฟล์ดาวน์โหลดเราจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วกดดับเบิลคลิกครับเพื่อ install กด yes ครับ เราจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ตัวนี้ยังอัปเดตไม่ได้นะครับ มันจะให้เราโหลดโปรแกรมเช็คก่อน เรียกว่า Handshake นะครับ โปรแกรม Handshake เราก็กดตรงที่ Get พี ซี Handshake App นะครับ ไปดาวน์โหลด กดเข้าไปครับ มันจะเด้งมาที่ ของ Microsoft ให้เราดาวน์โหลดนะฮะ ปรับแสงนิดนึงนะ นะฮะ เห็นไหมครับ ดาวน์โหลด พี ซี Handshake App นะครับ เป็นรูปหัวใจ ชีพจรหัวใจนะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไป ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเรา setup เลยนะฮะ เหมือนลงโปรแกรมทั่วไปเลยครับ กดยอมรับ ติดตั้ง นะครับผม install เสร็จเรียบร้อยครับ ผมจะติ๊กให้มันขึ้นหน้าเดสก์ท็อปนะ ติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะ เสร็จสิ้นครับ แล้วมันจะเด้ง หน้าแอปขึ้นมาทันทีครับ จะรันขึ้นมาเลย เราก็กดเช็คครับว่าเครื่องของเราสามารถลง Windows สิบเอ็ด ได้ไหม ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้เครื่องหมายถูกก็คือผ่านครับ หรือกด เข้าไปดูเช็คทุกอันก็ได้นะครับ ผ่านครับ เขียวทั้งหมดครับ ปิดออกได้เลยครับ โอเค แล้วกด exit ตัวนี้ออกนะฮะ เพราะอันแรกมันรันไม่ได้ แล้วดับเบิลคลิก install ใหม่อีกรอบนะฮะ รอบนี้ผ่านนะ กด yes โอเค install Windows สิบเอ็ด ได้ครับ กด accept and install นะ กดเข้าไป มันจะมี สาม สเต็ปนะครับ เราก็ปล่อยมันดาวน์โหลดไฟล์ Setup แล้วก็ install ให้เสร็จจนเสร็จ สาม สเต็ป แล้วจะให้เรา restart นะฮะ การอัปเดตนี้ข้อมูลไม่หายนะครับ ผมอัปเดตได้เลย รออย่างเดียวนะครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม สาม สเต็ป เรากด Restart now เขาจะไม่ Restart เครื่องให้เรานะครับ ตัวนี้กดโค้ดออกได้เลย เราจะเลือก Restart เองนะฮะ Restart แล้วก็มันจะอัปเดตเป็นเปลี่ยนหน้าตาเป็น Windows สิบเอ็ด นะฮะ การ Restart นี้จะมีการอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องกลัวข้อมูลหายนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องกลัวข้อมูลหายครับ รออย่างเดียวครับผม อ่าฮะ หน้าตาเริ่มเปลี่ยนไปครับ ตัวหนังสือเริ่มเปลี่ยนไป รอครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโอเค เห็นไหมครับ หน้าตาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม เหมือนเราลง Windows ใหม่เสร็จเลยครับ เหมือนเราลง Windows เสร็จใหม่ๆครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตา Windows สิบเอ็ด ก็จะประมาณนี้นะ สวยขึ้นนะฮะ ถ้าใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ